สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าพื้นที่ที่ท่านอยู่ในตอนนี้มีเรื่องราวใดๆซ่อนอยู่บ้าง และวันนี้นะครับเราพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านปากพิงตะวันตก สถานที่สำคัญที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของประวัติศาสตร์ไม่เพียงแค่หนึ่งแต่มีถึง 3 เหตุการณ์สำคัญด้วยกันที่นี่ และพวกเรานะครับจะพาทุกท่านย้อนอดีตไปกับรายการเจาะเวลาตำนานบ้านปากพิง
ครับสำหรับเหตุการณ์ที่1นะครับเกิดขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2318 นะครับพระเจ้ามังระกษัตริย์พม่าได้มีพระบรมราชโองการให้อาแซอุ่นกี้ยกทัพหน้า 20,000 นายมาโจมตีไทยนะครับโดยผ่านเข้ามาทางด่านแม่ละเมาเข้าเมืองตากและเคลื่อนมาตีเมืองพิษณุโลกในขณะนั้นนะครับเจ้าพระยาสุรศรีซึ่งเป็นเจ้าเมืองพิษณุโลกและเจ้าพระยาจักรีนะครับได้ยกทัพขึ้นไปรบกับพม่าอยู่ที่เชียงแสนพอทั้งสองท่านได้ทราบข่าวว่าอาแซอุ่นกี้จะยกทัพเข้ามาตีพิโลกก็รีบยกทัพกลับมาเพื่อป้องกันเมืองจะถูกล้อมเอาไว้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อได้ทราบข่าวดังนั้นจึงรีบจัดทัพเคลื่อนมาช่วยเมืองพิษณุโลกโดยตั้งค่ายหลวงที่บ้านปากพิงและมีรับสั่งให้ตั้งค่ายอยู่สองฝั่งคลองแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านที่ไหลมาบรรจบกัน จากนั้นนะครับทั้งไทยและพม่าก็รบกันอยู่หลายเดือนเลยนะครับจนกระทั่ง พม่าติดกับและถูกไทยระดมยิงจนตายเป็นจำนวนมากนะครับหลักฐานที่หลงเหลืออยู่คือท่อนซุงจากสะพานกลที่ถูกพบเมื่อคราวขุดลอกคลองชลประทานนั่นเองครับ สำหรับเหตุการณ์ที่2นะครับเกิดขึ้นในพุทธศักราช 2328 นะครับสมัยรัชกาลที่ 1 ในช่วงสงครามเก้าทัพนะครับพระเจ้าประดุงกษัตริย์พม่าต้องการที่จะเข้าตีกรุงเทพนะครับจึงกรีธาทัพทั้ง9เข้าตีไทยตามเส้นทางทั้ง5สายนะครับ สำหรับทางเหนือนะครับกองทัพที่3นำโดยหวุนขยีสโดสิริมหาอุจนานะครับซึ่งยกทัพมา 30,000 นายจากเมืองตองอูผ่านเข้ามาทางเชียงแสนและแบ่งกำลังออกเป็น2สายนะครับโดยสายหลักจะเข้าตีหัวเมืองทางริมแม่น้ำน่านและริมแม่น้ำยมนะครับจนกระทั่งมาถึงเมืองพิษณุโลกนะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 เมื่อทรงทราบข่าวก็มีพระบรมราชโองการให้กรมพระราชวังหลังกับเจ้าพระยามหาเสนานะครับยกทัพขึ้นมาที่นครสวรรค์และเข้าตีพม่าที่บ้านปากพิงนะครับจนพม่าต้องยอมถอยหนีนะครับและถูกสังหารเป็นจำนวนมาก ศพลอยเต็มแม่น้ำจนใช้ไม่ได้อยู่หลายวันเลยนะครับ ปัจจุบันนะครับบริเวณบ้านปากพิงตะวันตกยังมีการพบกะโหลกมนุษย์และศาสตราวุธโบราณอยู่พอสมควร ก่อนที่จะถูกปรับปรุงพื้นที่และใช้เป็นพื้นที่ในการเกษตรในภายหลังนะครับ และเหตุการณ์สุดท้ายเหตุการณ์ที่3นะครับเป็นเหตุการณ์ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับ เป็นอีกเหตุการณ์ที่มีการเล่าต่อกันมาในหมู่คนเฒ่าคนแก่นะครับว่าสมัยก่อนชาวบ้านปากพิงเนี่ยได้ถูกเกณฑ์ไปสร้างพลับพลาให้กับพระเจ้าแผ่นดินหรือรัชกาลที่5นะครับบริเวณริมน้ำน่านบ้านปากพิงขณะที่พระองค์กำลังเสด็จประพาสต้นหัวเมืองเหนือในช่วงพุทธศักราช 2444 นั่นเองครับ
และในวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านมาพบกับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้และก็เน้นย้ำความสำคัญให้กับพวกเราเกี่ยวกับเรื่องของบ้านปากพิงนะครับ ครับและในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปฐมพงศ์สุขเล็กนะครับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับได้ข่าวว่าอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ที่สนใจศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นแล้วก็เป็นผู้เขียนบทความเรื่องสมรภูมิบ้านปากพิงด้วยเลยอยากจะถามอาจารย์ว่าพื้นที่บ้านปากพิงเนี่ยมีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ไทยอย่างไรบ้างครับ
นะครับบ้านปากพิงนี่ณวันนี้นะครับก็คืออยู่อำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับอยู่ในเขตตำบลของตำบล งิ้วงาม นะครับแล้วก็ตำบลวังน้ำคู
ใช่
นะครับเนื่องจากมีทั้งสองฝั่งแม่น้ำเลยนะครับแต่พอดีแม่น้ำนั้นคือแบ่งคนละตำบลนะและจริงๆแล้วคือเป็นหมู่บ้านเดียวกันก็คือเป็นบ้านปากพิง
ใช่
นะครับบ้านปากพิงเนี่ยมีถือว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับก็ถือว่าเป็นนะครับเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะครับซึ่งปรากฏมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับชื่อนี้ปรากฏในสมัยอยุธยาแล้วนะครับแล้วก็มาปรากฏอีกครั้งหนึ่งคือสมัยกรุงธนบุรีนะครับที่มีความสำคัญเพราะว่านะครับครั้งหนึ่งเนี่ย ในสมัยกรุงธนบุรีเนี่ยพม่าเนี่ยได้มาล้อมเมืองพิษณุโลกเอาไว้นะครับพระเจ้าตากสินเนี่ยที่อยู่กรุงธนบุรีนั้นเนี่ยก็จึงยกทัพหลวงนะครับจากกรุงธนเนี่ยมาช่วยเมืองพิษณุโลกนะครับพระองค์ก็ได้ร่องเรือมาครับจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่แม่น้ำน่านนะครับแล้วก็มาตั้งทัพหลวงที่บ้านปากพิงนะครับ ความสำคัญว่าทำไมพระองค์นั้นเนี่ยถึงมาตั้งทัพหลวงที่บริเวณบ้านปากพิงนะครับเพราะว่าคำว่าพิงนะครับเป็นชื่อของคลองคลองหนึ่งนะครับคำว่าปากพิงก็คือปากคลองนะครับซึ่งปากคลองพิงเนี่ยฝั่งหนึ่งเนี่ยเชื่อมกับแม่น้ำน่านนะครับแล้วก็ปลายคลองพิงเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งคือเชื่อมกับแม่น้ำยมนะครับฉะนั้น ให้เราลองนึกถึง คล้ายๆกับ นะครับมีแม่น้ำสองสายมีแม่น้ำน่านนะครับแม่น้ำน่านเส้นหนึ่งแล้วก็แม่น้ำยมเส้นหนึ่งแล้วคลองพิงก็คือเป็นคลองที่เชื่อมแม่น้ำสองสาย
ไหล
นะครับความสำคัญของคลองพิงเนี่ยครับเป็นจุดที่สำคัญเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการตั้งทัพหลวงหรือว่าการสู้รบที่ตั้งทัพที่บริเวณบ้านปากพิงหรือว่าคลองพิงเนี่ยครับถ้าหากศัตรูมาทางทิศเหนือเนี่ยนะครับทหารของเราที่ตั้งไว้เนี่ยสามารถลงแม่น้ำน่านแล้วก็ถอยทัพมาทางทิศใต้ได้เลยหรือถ้าหากมีศัตรูเนี่ย มาจากทางทิศใต้ใช่ไหมครับ
ที่ใต้
บริเวณทหารที่ตั้งทัพที่บ้านที่บริเวณปากคลองพิงเนี่ยก็สามารถเข้าคลองพิงแล้วไปทะลุที่แม่น้ำยมได้เลยฉะนั้นบริเวณนี้ถือว่าเป็นทางหนีทีไล่ที่สำคัญเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะครับฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าตากสินเนี่ยจึงเลือกมาตั้งทัพหลวงที่นี่ ครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือแสดงเห็นว่าโอ้ เจ้าตากสินมหาราชเนี่ย บางคนอาจจะอะไรครับ นึกไม่ออกเลยว่าเอ๊ะพระองค์นั้นเกี่ยวพันกับเมืองพิษณุโลกอย่างไรนะครับเกี่ยวพันตรงนี้นะครับก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยพระองค์เนี่ยเคยยกทัพหลวงมานะเคยเสด็จมาที่บ้านปากพิงนี้จริงๆนะครับแล้วก็เนื่องจากความสำคัญของบริเวณปากพิงเนี้ย ยังสืบต่อมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ด้วยนะครับหากพวกเราจำได้จะมีคำว่าสงครามเก้าทัพ
ใช่
ใช่ไหมครับครั้งหนึ่งสงครามเก้าทัพนะครับพม่าเนี่ยก็เคยบุกมาจนถึงบริเวณพิษณุโลกนะครับแล้วฝ่ายไทยเนี่ยก็ไปตั้งทัพรออยู่ที่บริเวณบ้านปากพิงนะครับนั่นแปลว่าจุดนี้มันเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เรารู้จักมาแต่สมัยอดีตแล้ว นะครับแล้วก็ยังความสำคัญยังมีนะครับเมื่อหากเราไปเปิดเอกสารโบราณนะครับ เราจะเห็นว่าครั้งหนึ่งเนี่ยตอนสมัยรัชกาลที่5นะครับประพาสเมืองพิษณุโลกเดินทางเมืองพิษณุโลกนะครับก็มีการกล่าวถึงว่าพระองค์นั้นเนี่ยได้มาบริเวณบ้านปากพิงด้วย นี่ก็เป็นความสำคัญของ พื้นที่นะครับที่อยู่ใน อำเภอเมืองพิษณุโลกที่หลายคนอาจจะแบบ
ผมรู้
รู้จักน้อยกว่านะครับไม่ค่อยถูกโฆษณาเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ ตรงนั้นจะมีวัดนะครับชื่อว่าวัดปากพิงตะวันออกปากพิงตะวันตกนะครับ
ใช่
วัดปากพิงตะวันตกณวันนี้นะครับเรามีศาลสมเด็จเจ้าตากสินมหาราช นะแล้วถือว่าเป็นศาลที่สำคัญนะครับการที่ตรงนั้นสร้างศาลสมเด็จพระนเรศวรขออภัยครับเดี๋ยวเราตัดต่อได้นะครับบริเวณนั้นก็มีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับซึ่งการที่เราสร้างศาลตรงนั้นเนี่ยก็คือเป็นการแสดงถึงว่าครั้งหนึ่งพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นเคยเสด็จมาตรงนี้จริงๆ
บอก ใช่
นะครับ
ก็มีความน่าสนใจมากเลยนะครับทั้งเป็นที่เคยเป็นทั้งสนามรบที่ตั้งค่ายแล้วก็เป็นที่ประทับของรัชกาลที่5ด้วยสุดท้ายนี้นะครับอยากจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์อยากจะมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมทุกท่านที่มีความสนใจที่จะศึกษาประวัติศาสตร์หรือว่าเรื่องราวต่างๆในท้องถิ่นแห่งนี้บ้างครับ
อยากจะฝากไว้ว่าอาจารย์คิดว่า ทุกพื้นที่เนี่ยมันมีประวัติศาสตร์เรื่องเล่าหรือความเป็นมาที่น่าสนใจ อยู่ที่ว่าคนในชุมชนเนี่ยจะรู้หรือเปล่า นะครับถ้าหากเราลองไปถามผู้เฒ่าผู้แก่นะครับหรือว่าเราลองอ่านหนังสือพงศาวดารหรือว่าหนังสือวรรณคดีเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเฮ้ย พื้นที่แถวบ้านเราเนี่ยเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์หรือเป็นพื้นที่มีความสำคัญก็ได้นะครับเช่นครั้งหนึ่งโอ้คลองตรงนี้เลยสุนทรภู่เคยพายเรือผ่านมานะ หรือว่าทุ่งตรงนี้เลยครั้งหนึ่งเคยเป็นสมรภูมิรบในสมัยต่างๆก็ได้นะครับหากเราไปค้นและเราได้รู้ว่าเนี่ยบริเวณนี้มีความน่าสนใจเนี่ยเราอาจจะสามารถพัฒนาต่อไปตรงนี้ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชนหรือว่าคนในทั่วไปก็ได้นะครับ
ก็ขอบคุณมากเลยครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีความสนใจศึกษาประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นของตัวเองและสงสัยว่าในแต่ละที่ที่เราอยู่เนี่ยมีเรื่องราวต่างๆซ่อนอยู่ไหมก็สามารถลองไปศึกษาได้นะครับอาจจะพบกับภูมิปัญญาประวัติศาสตร์ตำนานเรื่องเล่าที่น่าสนใจก็ได้นะครับครับในวันนี้ครับก็ขอบคุณอาจารย์ดร.ปฐมพงศ์สุขเล็กมากนะครับที่ได้มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผม